อันยองฮาเซโยพบกับ channel ซังรังแฮโยเคสเกนฮวนนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox ซึ่งเราไปเจอแบบนี้มา แล้วก็ลองไปเล่นดูก็ สนุกเหมือนกันนะ เราจะไม่สุ่มคนนะ เดี๋ยวมันจะวุ่นวายเกินไป เราจะมันสามารถสร้างเซิร์ฟฟรีได้ เราตั้งเราสร้างเซิร์ฟชื่อเซิร์ฟว่าห้างสรรพสินค้า ทำไมต้องชื่อนี้ เพราะว่ามันเป็น ห้างสรรพสินค้าแบบใหญ่ที่สุดในโลกแบบ เฮ้ย คือโรงงานก็ไม่เซิง ห้างก็ไม่เซิงแบบ เอาทั้งห้างทั้งโรงงานมาอยู่ที่เดียวกัน โอเค มาแล้ว มันมีปลากัวด้วย นี่ มีปลากัวด้วย มันจะเริ่มใหม่ปลากัวมันจะเริ่มใหม่ มัน นี่บอกว่าร้านค้าดู โรงงานก็ไม่เซิงห้างสรรพสินค้าก็ไม่เซิงก็มันมาเป็นแบบเนี้ย เนี่ย มันมาเป็นแบบนี้เลย อันนี้สำหรับใครที่เติม Robux ก็ ซื้อได้นะ ตรงนี้สำหรับคนเติม Robux นะ อันนี้ดาว ไม่เกี่ยว อันนี้ใส่รหัสไม่เกี่ยวเดี๋ยวค่อยหารหัสมาใส่ เหมือนวิ่งเลย เหมือนออกกำลังกายมากกว่า เมื่อกี้วิ่งเหมือนแบบออกกำลังกาย อันนี้ไม่ อันนี้ อันนี้คนหนึ่งใช่ไหม อันนี้คนตัวคุณหนึ่งใช่ไหม ถ้าโดนมันจะวับกลับมาตรงนี้ ห้ามโดน ห้ามโดน มันเด็ดขาด แล้วก็กระโดดไปเลย วันศุกร์สีดำ อะไรคือวันศุกร์สีดำก็ไม่รู้ มันคือบอกว่าวันศุกร์สีดำ งงกันแปลภาษาไทย งงกันแปลภาษาไทย คูณสอง เราก็เดิน เราก็เดินนี้ไปวนไปเรื่อยๆ ไม่ใช่อะไรนะ รอ แป๊บนึงนะคนดู เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเข้ามาใหม่ มาแล้ว
ตัวฉันไม่เคยเรียนรู้มาก่อนแม้บางอ่อนจะทำร้ายจนตกตรม ดวงใจของฉันช่างแสนบาปม โดยพิษร้ายที่ทำลายจากปากเธอปากบอกว่ารักใจบอกว่าแค่สุดท้ายไม่เลี้ยวแลปล่อยฉันเกยตื้นตายแต่ฉันคงต้องยอมปล่อยตัวเธอกลืนน้ำลายกับคำร้ายที่กล่าวไว้ ว่า ว่ารักก็คือรักหลงก็คือหลง จะถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ ฉันนั้นเป็นวันที่เคย กลืนน้ำตายใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเล เพราะรักก็คือรักหลงก็คือหลง จะถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ เพราะฉันนั้นเป็นวันที่เคย กลืนน้ำตายใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเล
ที่เข้ามาใหม่ไม่ใช่อะไรนะ คือมันซูมเข้าซูมออกเมื่อกี้ก็เลย stop คลิปไว้ก็เข้า map ใหม่
รักก็คือรักหลงก็คือหลง ถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ เพราะฉันนั้นเป็นวันที่เคย กลืนน้ำตายใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเล เพราะฉันนั้นเป็นวันที่เคย กลืนน้ำตายแหลกสลายต้อง
ห้ามเอาขาเหยียบเด็ดขาด
ตายเพราะรักเธอ
มื้อนี้แม่นมื้อดีมื้อศีลที่อมุตตโศกได้บ่โบกตื่นข้าวสารแม่ม่านตื่นหมดสมข้าวต้มตื่นเจ้าหัวดอกบัวตื่นพระเจ้า หมาเฒ่าตื่นลิงทู นเจ้าผู้พ้องอยู่สวรรค์ชั้นฟ้ายาได้มีคู่ฟ้าคือจังดอกผู้อาย
โดนอ่ะ ขามันโดนอ่ะ
แก้วดังกิ่งทองใบหยกอย่าได้มีความทุกข์คือจังอาย มาเยอะ วัน
มันไม่ยอมกระโดดอ่ะ เดี๋ยวค่อยมาเก็บนอกรอบแล้วกัน เก็บให้ครบห้าห้าร้อยเลยทีเดียวเลย เพราะว่ามันจะได้เก็บอัตโนมัติ แล้วแบบแล้วแบบไม่ต้องมาคลิกอย่างเงี้ย เราไม่ต้องมาคิดแบบเนี้ย
ฟ้ายา ฟ้าคือจังดอกอยู่อายให้เจ้าเป็นผู้แก้วท้องใบโยกอย่าได้มีความทุกข์คือจังอาย
แบบไม่ต้องมาคลิกอย่างงี้ แบบ คือว่าถ้าคลิกอย่างเงี้ยมันก็แบบยังไงก็ไม่รู้อะ พูดไม่ถูก
ให้เจ้าเป็นผู้คล้องอยู่ดอกที่ฟ้า
มันจะช้ามากเลยอะ เราต้องอัปเกรดเนี่ย ให้เก็บเงินให้ครบห้าร้อยมันต้องอัปเกรดแล้วมันจะเก็บอัตโนมัติให้เรา เราแบบไม่ต้องมานั่งเก็บอย่างนี้ เราไม่ต้องมากดเก็บอย่างนี้ เพราะว่าถ้าเรากดเก็บอะ ถ้าเรากดเก็บอะมันจะช้า มาก มันจะช้าแบบช้าสุดๆไปเลย มันจะใช้เวลานาน มันนานใช้เวลานานเกินไป
อยากบอกเธอให้รู้ว่าเธอนั้นโคตรโดนใจตัวพี่ยอมเลิกเจ้าชู้เพราะเธอน่ารักเกินไปช่วยบอกให้พี่ได้รู้ว่าเธอยังไม่มีใครพี่แค่อยากมีเธอได้มาอยู่ข้างกาย แค่เธอเป็นคนสุดท้ายยังไงก็ได้พี่ยอมเป็นเสือเสียลายถ้าเธอมีใจพวกพี่ไม่อันตรายใจร้อนมันยังไฟให้เธอมาคู่เอ็นกายสบายสบาย ยังคิดถึงกันอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวนี้ไม่เคยได้ข่าวคำขอโทษยังไม่ได้ข่าวตอนนี้เธอจำฉันได้ห วันนั้นฉันทักเธอก็ไม่ตอบถ้าไม่รักทำไมไม่บอกน่าจะรู้ว่าเธอนั้นหลอกคำพูดหวานๆก็คงแค่หยอก มันก็คงจะเจ็บใจเธอทำมันไปทำไมใจเกินไปที่ยังรักพอคนมันจะไปฉันคงห้ามเธอไม่ไหวสุดท้ายฉันคงจะทนได้แค่นั้นขอฉันมีแต่ใจแต่เธอนั้นจะไปจะให้ฉันเอาอะไรก็ไปรั้งถึงแม้เธอคงโดนใจแล้วจะมาจากกันไปความรักเราคงเป็นได้แค่ความฝัน ยังคงติดตาให้เธอกลับมาต้องทำยังไงถึงไม่กลัวการจากลาไม่ให้เธอต้องมาจากกันไป
อื
เธอกลับมาถึงโดนหักหลังก็ไม่เป็นไร
ม มันก็
เสียน้ำตา
ถ้ายินเสียงอะไรขออภัยด้วยนะ
เสีย
มันก็
คนสุดท้าย
น่าจะนานอยู่การสร้าง
เสือสิ่งลายแค่เธอมีใจพวกพี่ไม่อันตรายใจร้อนเป็นอย่างไฟได้เธอมาคู่เอ็นกายสบายสบาย
โอเค อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้คลิปนี้ด้วยนะคะ ไปแล้วล่ะ บาย
ฉันเป็นตัวตลก